สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามน้อง Best Saranya ครับ คลิปนี้นะครับน้องเบสก็ตื่นมาแล้วนะครับนี่ คุณแม่ก็กำลัง พับที่นอนน้องเบสอยู่ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาน้องเบส ลงไปเดินเล่นข้างล่าง เนี่ยนะครับคุณพ่อก็ ทำคอกบนเตียงเลย กันไม่ให้น้องเบสตกเตียงนะครับ เนื่องจาก ตอนนี้ น้องเบสก็ กำลังซนกำลังคลาน คุณพ่อก็ทำ เป็น พี วี ซี นะครับซื้อ พี วี ซื้อ พี วี ซี มา แล้วก็ มา เชื่อมต่อ แล้วก็เอาผ้านวม นะเอาผ้า นุ่มๆนะมากั้นเอาไว้ เพราะว่า นะใช้ไม่นานใช้ชั่วคราว อีก ไม่นานก็ต้องเอาออก ถ้าน้องเบสเดินได้ยืนได้ ก็จะเอาออก ตอนนี้ก็ ใช้ไปก่อน แต่ว่าขึ้นลงก็ลำบากหน่อย นะคุณแม่ขึ้นลงได้แต่ก็ใช้ดีนะครับ ตอนแรกว่าจะไปซื้อมานะครับนะแต่ช่วงนี้ ก็ต้องประหยัดเงิน ก็เลย ต้องทำเองใช้ไป เท่าที่จะทำได้ ก็ประหยัดตังค์ได้เยอะ เพราะว่าซื้อ นะอุปกรณ์มา ซื้อท่อ พี วี ซี มาทำก็ นะไม่เท่าไหร่ ก็ใช้ดีนะครับนะคุณพ่อก็ นะประดิษฐ์ประดอยเอา เดี๋ยวจะพาน้องเบสลงไปข้างล่าง คุณแม่ก็เตรียมอุปกรณ์ไปนะครับ เดี๋ยวนี้น้องเบสเนี่ยชอบให้คุณแม่ใส่ โบ <laughs> อย่างเงี้ย เนี่ยคุณแม่เตรียมอะไรไปข้างล่างเนี่ย
ยางกัดต้องเอาไปล้าง
อ๋อเอายางกัดไปล้างด้วย ก็ตื่นเช้ามาก็มา ข้างล่างลงมาข้างล่าง มากินกาแฟ มาทำความสะอาดบ้าน คุณแม่ก็ จะมานะเอา ยางกัดน้องเบส ไปเข้าเครื่องอบไปฆ่าเชื้อนะก่อนที่จะให้น้องเบสนะกินเพราะว่า นะทั้งคืน น้องเบสก็ เอามากินเอามาดูด เนี่ย คุณพ่อก็เปิดหน้าต่าง อยากช่วยนะ อยากดู <laughs> เนี่ยช่วยพ่อเปิดหน้าต่างลง อืม อืม <laughs> หน้ากลมเลย ง่วง เปิดให้ระบาย อันนี้ก็ เป็น ข้างล่างนะครับ เป็นที่ นอนอีกชุดหนึ่ง คุณพ่อก็ทำคอกเหมือนกับข้างบนนะครับ ก็ใช้ท่อ วี ท่อ พี วี ซี ที่คุณพ่อซื้อมาทำข้างบนนั่นแหละ มันเหลือก็เลยเอามาทำข้างล่างด้วยเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ เอา ผ้า นวมนะที่เนี่ยอีกห้องหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้ก็เอามากั้น ก็ใช้ได้ นี่ที่คุณแม่ กำลังจัดอยู่ ก็เวลา นะคุณพ่อทำงานข้างบน นะน้องเบสก็จะอยู่ข้างล่างกับคุณแม่ ก็ดูคุณแม่ทำ คุณแม่จะมาคอยจัดอย่างเงี้ยทุกเช้ามาดูทุกเช้า ก็จะมีทั้งข้างบนนะข้างล่างด้วย ก็ทำข้างในเป็นอุปกรณ์ ที่ เป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็ เอา พวกนะของใช้ นะผ้านวมนะหรือผ้า ข้างในนะผมเองก็เอามา ที่มีที่รองเต็นท์ด้วยนะที่มันนิ่มๆเอามากั้น ให้น้องเพชรนะจะได้ไม่ออกจากคอก ก็ประหยัดตังค์ได้เยอะนะครับเพราะว่าไม่ต้อง นะ ซื้อที่กั้นมาทำเองเลยแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เรามีมากั้น อันนี้ก็ พยายามที่จะ ประดิษฐ์ประดอยเอา อันนี้ก็เป็น ชิงช้านะครับนะชิงช้านี่นะครับ ก็ผมเองกับคุณแม่นะไปเจอ ที่เป็นตัวโชว์นะซึ่ง นะมันมีตัวเดียว แล้วเขาก็ลดราคาถูกมากเลยนะครับ ก็มันเปื้อนนะเปื้อนมาก ก็ใช้วิธีนะครับนะเอามาแล้วก็ผมกับคุณแม่มาช่วยกันขัด นะ เอามาขัด นะเอามานะถูเอามาล้างจนสะอาดเนี่ยเป็นของใหม่เลย นะก็ประหยัดตังค์ได้เยอะ ในช่วง เศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงนะสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องประหยัดเงินอันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัด
ไม่
สภาพก็ยังดีอยู่นะครับก็
ไม่
นะซื้อมาทำ ซื้อมา นะล้างเอามาขัดเอาไว้ให้น้องเบสเล่น
เดี๋ยวแม่ไปล้างยางกัน
น้องเบสก็ชอบนะครับ
เดี๋ยวแม่มา
แม่จะไปล้างยางกัน นี่ก็เป็นโซนจัดโซนให้เขานั่งชิงช้า แต่สไลเดอร์เขายังเล่นไม่ได้ ต้องรอหน่อย ก็อันไหน save เงินได้เราก็ save นะ ของเล่นแต่นี่เล่นได้นานน้องเบสเล่นได้จน นะ นะขวบสองขวบก็เล่นได้นะอีกนาน คุ้มนะเงินนะแล้วก็ประหยัดด้วย คุณพ่อกับคุณแม่ก็ นะซื้อของที่มันถูก นะแต่มีคุณภาพนิดนึง แล้วก็มาขัดมาล้างให้สะอาด นะใช้เวลาขัดครึ่งวันนะ นี่คุณแม่ก็ มาล้าง มาทำความสะอาด ของน้องเบส เพื่อ ที่จะ เอาเข้าเครื่องอบ น้องเบสก็ชอบดู คุณแม่ทำอะไรนะ ชอบอะไรที่เป็นสีสีจับหมด เป็นยางกัดคุณแม่ล้างยางกัด
โบลูก
อืม เอา
โบลูกล่วงแล้ว
โบลูกลูกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่ยังล้างแป๊บนึงนะลูก
นี่ก็เป็นหน้าที่คุณแม่กับคุณพ่อนะช่วยกัน แต่เนี่ยยางกัดนะคุณแม่เขาก็จะทำประจำ นะเพื่อให้ มันไม่มีเชื้อโรคนะครับ ก็อยู่ช่วยกัน แต่น้องเบสก็ไม่ดื้อนะครับอย่างเงี้ยอยู่โอเค ชอบให้อุ้มใช่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวคุณพ่อ ระหว่างที่คุณแม่ล้างเนี่ยคุณพ่อก็จะ ทานกาแฟ ดื่มกาแฟ นี่เป็นเครื่องเดี๋ยวมาดูคุณแม่ทำ ก็เป็นเครื่องนะคุณแม่เนี่ย เครื่อง
อบฆ่าเชื้อ
เอ่อเครื่องฆ่าเชื้อ
อบแห้ง
อบแห้งด้วยนะเวลา เวลาที่ใส่เข้าไป มันก็จะอบแล้วก็มันก็เป่าให้แห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อในตัว เครื่องเดียวจบเลยเนี่ยก็ใช้ ตั้งแต่ คลอดน้องเบสแล้วนะเครื่องนี้ ใช้มายาว จะปีหนึ่งแล้วก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวคุณพ่อพาเดินเล่น รอคุณแม่ ล้างยางกัด เช้าตื่นมาลมดีใช่ไหม
อารมณ์ดีมองอะไรลูก
อือหือ มาคุณแม่
ทำโบลูกดีๆหน่อยสิพ่อ
พ่อใส่โบให้โอ้ย
แม่ใส่ให้
เอาออกก่อนอ่ะ
<laughs> ร้านหัวเหรอ
อืม ชอบให้คุณแม่ใส่เดี๋ยวพ่อเปิดพัดลม
ชอบสวยๆงามๆตอนเนี้ยชอบ
อืม
แกล้งทาปากให้ยื่นปากมาเลย
อ่า จะให้แม่ทาปากให้เหรอ
แกล้งทาปากให้อุ้ย
อืมชอบ
ชอบ เริ่มชอบแล้ว
อืม อากาศร้อนไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อจะ พาไปเปิดแอร์ ข้างล่างก็ เปิดแอร์ทิ้งไว้ เวลาเย็นแล้วมันก็จะประหยัดหน่อย เพราะถ้าไม่เปิดทิ้งไว้ สตาร์ทบ่อยๆมันก็จะเปลืองแอร์ แต่ถ้า เปิดทิ้งไว้จนเย็นนะคอมเพรสเซอร์มันก็จะตัด เวลาลงมาข้างล่าง น้องเพชร นะถ้า อากาศมันอบๆมันก็ร้อนเหงื่อก็แตกพลั่ก นี่ก็เป็นกิจกรรมนะทุกๆวันทุกๆเช้า ที่ตื่นมานะทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ ทำกิจกรรมต่างๆ ล้างที่กัด คุณแม่ก็บางวันก็ซักผ้าแต่เช้า แต่เดี๋ยวนี้ก็ซักเกือบทุกวันนะ วันเว้นวัน เพราะว่าน้องเบส นะ ใช้ นะเสื้อผ้าบางทีก็ต้องเปลี่ยน <laughs> ดูคุณแม่ทำ นี่เวลา ก่อนที่น้องเบสจะ มาเอามาเคี้ยวคุณแม่ก็ เอามานึ่งก่อน เพื่อความปลอดภัย ใส่เครื่องนึ่ง เครื่องนี้คุณพ่อก็ซื้อมาตอนลดราคาเหมือนกัน นะครับ ก็ใช้ดีประหยัดตังค์ได้เยอะ แล้วก็มันนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะ เป่าแห้งเลยนะครับ ฆ่าเชื้อ ในตัวเลย นี่คุณแม่ก็มาล้างทุกวันทั้งจานข้าวอะไรที่น้องเบสกินก็จะเอามานึ่ง เอามา ฆ่าเชื้อ แอบดูคุณแม่นะใช่ดูคุณแม่ ดูดนิ้วแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะ น้อง Best Saranya นะดูกิจกรรมน้องเบสสรัญญานะ
จ้า มองแม่
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามนะอัปเดตเรื่อยๆ กับการทำกิจกรรมภายในครอบครัวว่าทำอะไรบ้าง นะ ก็ หลายๆท่านเองนะครับ ก็มาให้กำลังใจมาสนับสนุนก็ขอบคุณมาก กลับมาพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะดูว่าคุณพ่อคุณแม่และน้องเบสนะทำอะไรบ้าง คุณพ่อก็จะพยายามถ่ายมาอัปเดตให้ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อืม <laughs>